อยู่ที่สตูลเลยหรืออยู่ที่ตรังเลยเหรอ ฮะร้อนนะเหงื่อแตกกันเลย ดี
เอาได้ไหม
เข้าได้เข้าทางดู
ตั้งแบบ
ทางนู้นทางเด็กนู้นเดี๋ยวมากันเยอะ เดินข้ามไป
เอาตั้งผมก็ว่าอย่างนั้น
ฮะ
ตั้งไหนอ่ะไม่รู้
ตามเขาทางขึ้นมันจะมีบันไดลง
แล้วก็
เขาว่าได้เลยอะ
เดี๋ยวมันตรงนี้
ไปพัทลุงนะครับไปกันต่อ ตอนนี้ ร้อนมากเลยเกียว
เฮ้ยไม่ต้องไม่เฮ้ยแบบไม่ต้องให้ตี
ไม่ที่ไม่ต้องเดินทางดี
แค่วันเนี่ย
เอาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เกิดขึ้นแล้วมาพันลอย ไม่ใช่ไปที่ได้ควายเอง เอาขึ้นมา ไปดิ ไม่ต้องลงไปไม่ต้องลงไป อ่า ไป
คนจะพูดเลย สอนจะพูดเลย
อืม
นั่นเลยเดี๋ยวว่างอยู่ตั้ง
ไม่นานเลย
ไม่นาน
ปั๊บ
มีเพิ่งตกของมา
หยุดไหนอ่ะ
หัว
ไม่ต้องหยุดสัตว์ยาวๆเลย ฝนตกไปดีไม่เปียก เออไม่ร้อน
กินได้
ตอนนี้เราอยู่ในรู้ไหม
เยอะแล้ว นะ
ตอนนี้เราอยู่ในรู้ไหม ขึ้นโคกับป้าเลยอ่ะ
ฮะ
ขึ้นโคกับป้าเลย ไปไป ไปไป ไปอ่ะให้เก็บบุ้งแล้วไป ไปกับเตาอ่ะ ถึงได้หรอก ทางข้าวกงรา แค่บุงไหม แค่เนาะ
แค่ตกปี
แค่ตุกปี หยุดพักก่อนนะแค่บุง นี่เนี่ย เป็นโลกของพ่อค้าขายไก่ทอดต้อง อดทน
กับ
ขึ้นกงราเลย
กับ
ให้แค่บุงแล้วมา
อะไร
กันไปกันต่อเนาะ
ค่ะ
อ๋อขึ้นกงราเลยเหรอ
ฮะ
ขึ้นกงราเลยเหรอ ไปกันต่อ